สองศูนย์สี่สองค่ะสองศูนย์สี่สอง
เอ็นสู้สู้
คู่ที่สี่สิบสองสนามหนึ่ง
เทนเทน เทน เทนเก่งมากหลบหลบพี่เทนเลยพี่เทนไม่เป็นไรเอาเตะเตะเข้าไป ไม่เป็นไรลูก เอ้ยพี่เทนหลบหลบพี่เทนหลบ พี่เทนกันไปบล็อกบล็อกหลบลูกหลบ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  หลบลูก บล็อกลูกบล็อกบล็อก
แต่น้องบล็อกดี
บล็อกลูกบล็อกลูก
เออ
บล็อกลูกบล็อกเออบล็อกลูกโอ้ยเตะลูก
ไปละเมื่อย
เมื่อยกับกองเชียร์
เมื่อยกับกองเชียร์ มันก็ได้อยู่แล้วปะมันก็เห็นอยู่แต้มยังไม่ขึ้นเฉยๆ
บอกให้ได้ลูกไอเดนกันให้ได้ลูกกันให้ได้ลูกกันแล้วก็เตะลูกเออกันเออเออ เตะลูกเออเออหลบลูกหลบหลบหลบให้ได้ลูกเอ้ย
หลบให้ได้นะลูก
เก่งมากมองคู่ต่อสู้ลูกเก่งมากเออหลบลูกเก่งมากหลบไปลูกเอ้ย
น้องหลบดีมากกัน
แต่ว่าถือว่าหลบดีอยู่
ประกาศนะคะขอให้นักกีฬาสนามหนึ่งมารายงานตัวที่คู่สุดท้ายเลยนะคะ
น้องหลบดี
ตอนนี้เหลือ
เก่งมากลูกเก่งมากหลบดีมากเก่งมาก
หลบดีมาก
นอน
หลบดีจริงหลบดี
เออ เอ้ยโอ้ย
รายงานตัว
โอ้ย โอ้ย
ดีดี
หลบมา เตะเออเตะ เออผลักเตะผลักเตะเลย ผลักเตะผลักเตะเลยแทนเตะไป นิดเดียวลูกเทน ลงเออ
โอ้เขาจะเห็นท่าเนี่ย แต่ว่าเห็นท่านี่บ่ได้ มันเล่นท่านี้
เขาเหมือนกับเขาเสยหน้า โอ้แต่ถือว่าเพนเทนเก่งเก่งอยู่
ครูบล็อกดีอยู่นะ
เพราะครั้งที่แล้วแข่งน่ะสิบสองแต้มแป๊บเดียวเลยแต่ถือว่าอันนี้ถือว่าเขาเขากันได้ดีอยู่
เสียเลย
ไม่ได้ซ้อมด้วย ถือว่าดีถืออยู่คุณป้าเออดีอยู่ถือว่าบล็อกอันนั้นได้อยู่
แม่อยู่บนรถเหรอ แม่แม่นอน ไม่ยังนี่
ก็ขอขออนุญาตนะครับ พอดีจะมีเจ้าหน้าที่นะครับให้ เดินไปหาท่านนะครับแล้วก็ ให้ท่านตอบแบบสอบถามนะครับ ก็ขอรบกวนผู้ปกครองนักกีฬานะครับเสียเวลาสักนิดนึงนะครับช่วยช่วยตอบแบบสอบถามให้ด้วยนะครับ ครับ เพราะว่า ข้อมูลของท่านนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับที่จะ
เก่งมากลูกเก่งมาก
ทำงานต่อนะครับในครั้งหน้าว่านะครับว่าการทำงานของเราเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับเราอยากได้ข้อมูลนะครับ อยากได้ข้อมูลเพื่อไปปรับปรุง ในงานครั้งต่อไปนะครับขอรบกวนด้วยนะครับ ทางฝ่ายจัดนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับขอรบกวนนะครับ รบกวนผู้ปกครองนะครับนักกีฬานะครับผู้สอนต่างๆนะครับที่ท่าน พักพักอยู่นะครับภารกิจว่างๆนะครับช่วยตอบแบบสอบถามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เออยังไงเขาก็ได้อ๋อ เอายังไงทีนี้เดี๋ยว
ได้ ถ้าได้แต่เขาไม่ได้แล้วก็แพ้ เขาชนะเขาชนะ
จะมีเจ้าหน้าที่นะครับให้ให้สแกน
ไม่เป็นไรลูก
คิว อาร์ Code นะครับช่วยตอบให้ด้วยนะครับ